สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะก็เป็นในรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเราจะเรียนในเรื่องของพหุนามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าพหุนามนะคะ เดี๋ยวครูขอทบทวนเรื่องเอกนามของคลิปที่แล้วก่อน นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่า นักเรียนสามารถหาผลบวกของ ห้า เอ กับลบ สอง เอ ได้ไหม เป็นเอกนามหรือไม่ จำได้ไหมคะว่าเอกนามของเราก็คือจะมีตัวแปร แล้วก็มีสัมประสิทธิ์ใช่ไหมคะ ที่เลขชี้ เออมีสัมประสิทธิ์แล้วก็ตัวแปรที่มีเลขชี้กำลังเท่ากัน แสดงว่าข้อนี้มีมีสัมประสิทธิ์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ ก็คือ ก็คือมีห้าใช่ไหม ห้าเป็นสัมประสิทธิ์ แล้วก็ลบสองเป็นสัมประสิทธิ์ ตัวแปรของเราก็คือ a ซึ่งมีเลขชี้กำลังก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปดูข้อสอง นักเรียนสามารถหาผลบวกของ สอง เอ็กซ์ กับ สาม วาย และเป็นเอกนามได้หรือไม่ อ่า นักเรียนดูข้อนี้มี มีสัมประสิทธิ์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ สัมประสิทธิ์ของเราก็คือ สอง และ สาม แต่ทีนี้เราไปดูตัวแปร เราจะสังเกตไหมคะว่าตัวแปร สอง เอ็กซ์ ซึ่งเป็น x ส่วน สาม วาย ซึ่งเป็น y ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าตัวแปรมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นเอกนามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปเลยให้เราพิจารณาดูนะคะว่า ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เป็นเอกนามไหม อ่ะ ข้อหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าเป็นเอกนามใช่ไหมคะ เพราะว่ามีตัวแปร ข้อสอง เจ็ด วาย บวกสอง เป็นเอกนามนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปการบวกเอกนามสองเอกนามก็คือจะมีอยู่ หนึ่ง สอง คือเราจะมีตัวแปรอยู่สอง สองที่อ่ะเรียกง่ายๆคือมีมีสองกลุ่มอ่ะมีสองกลุ่มดีกว่า ต่อไปข้อสาม เขียนให้อยู่ในรูปการบวกเอกนามสามเอกนามก็คือมีอยู่สามกลุ่มจัดกลุ่มเลย หนึ่ง สอง สาม ข้อสี่ เขียนให้อยู่ในรูปการบวกเอกนามสี่เอกนามก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนข้อหนึ่งก็คืออยู่มีอยู่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง จงเขียนพหุนามในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปพหุนามในรูปสำเร็จและบอกดีกรีของพหุนาม ข้อหนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบ บวก สาม เอ็กซ์ ลบ แปด ข้อสอง เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง บวก เก้า เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ บวก หก ข้อสาม สี่ เอ็กซ์ วาย ลบ แปด เอ็กซ์ วาย ลบ สิบ เอ็กซ์ ลบ y อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ ลบ สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหม เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้นะคะ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบ บวก สาม เอ็กซ์ ลบ แปด จงเขียนพหุนามแต่ละข้อให้อยู่ในรูปพหุนามสำเร็จรูปคือยังไง สิ่งแรกที่เราต้องทำเลย เราจัดกลุ่มก่อน จัดกลุ่มยังไง ตัวไหนที่มีตัวแปรเหมือนกัน นำมาไว้ด้วยกัน นั่นก็คือ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ อ่า วงเล็บปิด แล้วก็บวกกับ ยี่สิบ กับ แปด ใช่ไหมคะ ยี่สิบ ลบ แปด เมื่อเราจัดกลุ่มได้แล้ว เราก็นำมาบวกลบกันตามปกติได้เลย ก็คือ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ก็จะได้ลบ x ใช่ไหมคะ ลบ x บวกกับ ยี่สิบ ลบ แปด ก็คือ สิบสอง ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง ก็จะได้ว่า พหุนามในรูปสำเร็จก็คือ ลบ x บวก สิบสอง และดีกรีของพหุนามเท่ากับ หนึ่ง ดีกรีคืออะไร ดีกรีก็คือเลขชี้กำลังใช่ไหมคะ ซึ่งในข้อนี้เลขชี้เลขชี้กำลังของเราก็คือ หนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้เขียน แบบนี้พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองก็คือ เจ็ด x กำลังสอง บวก เก้า เอ็กซ์ ลบ ห้า x กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ บวกหก เรื่องนี้จะง่ายนะคะ ง่ายมากๆเลย ถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยยังไงคือทักมาถามครูเลยเพราะว่าเรื่องนี้ง่ายควรเก็บคะแนนมากมากมากเลย อ่ะ โจทย์ของเราก็คือ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวก เก้า เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกหก ใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำเมื่อเราเห็นโจทย์เราจัดกลุ่มก่อนเลย เราดูก่อนเลยก็จะมี เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบ ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมคะ ที่มี ตัวแปรเหมือนกัน เลขชี้กำลังเหมือนกัน ก็เราก็จะได้ว่าวงเล็บเปิดเลย เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง วงเล็บปิด บวกกับ ตัวต่อไปของเราก็คือ เก้า เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เก้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เพราะว่าเรามีตัวแปรที่เหมือนกันก็คือ x ใช่ไหมคะ x เหมือนกัน เราก็จะได้วงเล็บเปิด เก้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ วงเล็บปิด แล้วก็บวก เราจะเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ หก ใช่ไหมคะ บวก หก นี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่า เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลืม เราลืมลบ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง การลบของเราก็คือ เราจะมีตัวแปรที่มันเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราคงตัวแปรไว้เลย เราไม่ต้องไปทำอะไรมัน เราลบแค่สัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ของเราก็คือตัวเลขตัวข้างหน้า เจ็ดลบห้าก็คือ สอง ใช่ไหมคะ บวกกับ เก้าลบ เก้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ก็คือเราเอาตัวเลขมาลบกันเลยก็คือ เก้าลบสอง ใช่ไหมคะ เก้าลบสอง เหลือ เจ็ด ซึ่งตัวแปรของเราก็คือ x แล้วก็ ยกมาเลยก็คือ x แล้วก็บวกกับ หก ซึ่ง หก ไม่มีตัวไหนที่จะบวกหรือลบได้ใช่ไหมคะ เราก็ยกมาเลยก็เลยเป็น บวก หก อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ของเราก็เลยตอบ พหุนามอยู่ในรูปสำเร็จก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก เจ็ด บวก หก และมีดีกรีพหุนามเท่ากับ สอง ดีกรีพหุนามเท่ากับ สอง ยังไง สังเกตไหมคะว่ามันยกกำลังสอง โจทย์ของมันนี่ยกกำลังสอง ดีกรีของมันก็เลยเท่ากับ สอง ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราดูข้อสาม เดี๋ยว เดี๋ยวครูลบข้อหนึ่งออกก่อนนะคะ ครูขออนุญาตลบข้อหนึ่งออกนะ เดี๋ยวเขียนข้อสาม นะ ข้อสามโจทย์ของเราก็คือ สีเขียว โจทย์ของเราก็คือ สี่ x y ลบ x y เอ้ย ลืมแปะเดี๋ยว เอาใหม่ ขออภัยค่ะ ขออภัย ลบ แปด x y ลบ สิบ x ลบ y อ่า สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยที่ครูบอกก็คือเราจัดกลุ่มก่อน ตัวไหนที่มีตัวแปรเหมือนกัน ให้เอามาไว้ด้วยกัน นั่นก็คือเราจะสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมี สี่ เอ็กซ์ วาย ลบ แปด เอ็กซ์ วาย ซึ่งเรามีตัวแปรเหมือนกันก็คือ x y ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สี่ x y ลบ แปด x y อ่า ต่อไป ลบกับ สิบ x มีตัวไหนที่มี x ไหมคะ ไม่มีเราก็ยกมาเลยเป็นลบ สิบ x แล้วก็ลบกับ y ก็ไม่มีตัวไหนที่จะมาบวกมาลบใช่ไหมคะ เราก็ยกลงมาเลยก็คือลบ y ซึ่งเราก็จะได้เท่ากับข้อนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เท่ากับ สี่ลบแปดก็คือ ลบ สี่ x y ซึ่งครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราเอาสัมประสิทธิ์มาลบมาบวกลบกันธรรมดาก็คือตัวเลขข้างหน้า x ลบแปด เอ้ยไม่ใช่ สี่ลบแปดก็คือได้ลบสี่ ส่วน x y ส่วนตัวแปรของเราเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ เรายกลงมาเลยก็คือ x y ลบกับ สิบ x ซึ่ง สิบ x ไม่มีตัวไหนที่จะมาบวกมาลบได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียว คือมีแค่ตัว x ตัวมันเดียว ตัว x ตัวเดียวก็คือลบ สิบ x ลบกับ ซึ่ง y ก็ไม่มีตัวไหนมาบวกมาลบได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามี y แค่ตัวเดียวคือลบ y อ่า เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่าพหุนามในรูปสำเร็จก็คือลบ สี่ เอ็กซ์ วาย ลบ สิบ x ลบ y และมีดีกรีพหุนามเท่ากับ อันนี้มันผิดนะคะ ดีกรีพหุนามเท่ากับ หนึ่ง นะคะ หนึ่งยังไงสังเกตไหมคะว่าเลขชี้กำลังของเราเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า ดูเลขชี้กำลังของเราเป็นหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เท่ากับว่าดีกรีของเราเท่ากับหนึ่ง นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ เรื่องนี้ง่ายนะ ง่ายมากๆเลย ให้พวกเราศึกษาดูดูศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือดูก็ได้ แต่ว่าถ้าใครสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนคือ inbox ทักมาถามครูโดยตรงส่วนตัวได้เลย เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ครูอาจจะ พูดเร็วหรือว่าอธิบายไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาบอกครูได้บอกครูได้ครูจะได้ปรับด้วยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ว่า นิพจน์ที่อยู่ในรูปเอกนามหรือเขียนให้อยู่ในรูปของการบวก ของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปเรียกว่าพหุนาม งงไหมคะ นิพจน์ที่อยู่ในรูปของเอกนามหรือเขียนให้อยู่ในรูปการบวกของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปเรียกว่าพหุนาม อ่าเราย้อนกลับไปเลย นิพจน์ที่บวกกับเอกนามสองเอกนามขึ้นไปเรียกว่าพหุนามอันนี้เป็นสองไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ นิพจน์ที่อยู่ในรูปของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปเรียกว่าพหุนามข้อนี้มีกี่เอกนามหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อนี้มีสี่เอกนามใช่ไหมคะ ส่วนข้อนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าเอกนาม ข้อนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่เอกนาม จำไว้นะคะว่า นิพจน์ที่อยู่ในรูปของเอกนาม หรือเขียนให้อยู่ในรูปการบวกเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปเรียกว่าพหุนามเพราะฉะนั้นโจทย์ที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหมคะ สามข้อเรียกว่าพหุนามนะคะก็คือมีสองเอกนามขึ้นไป ข้อนี้ก็มีสี่เอกนามข้อนี้มี ห้าเอกนามข้อนี้มีสี่เอกนามนะคะ อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืม อ่ะต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง ก หน้าสองร้อยเจ็ดสิบสองนะคะข้อหนึ่งใหญ่ทำแค่ข้อคี่นะคะแต่ว่าถ้าใครแบบ อยากทำทั้งข้อคี่ข้อคู่ได้ไหมทำเลยนะคะครูไม่ว่าทำเลยฝึกทำเยอะๆนะคะจะได้ เข้าใจแล้วก็ คล่องแคล่วขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าใครสงสัยว่าไม่เข้าใจตรงไหนให้ทักมาถามครูได้เลยหรือว่าโทรมาถามครูเลยวิดีโอคอลมาถามไม่เข้าใจตรงนี้ค่ะคุณครูขาอธิบายให้หนูฟังหน่อยค่ะอธิบายให้หนูผมฟังหน่อยครับ ก็ทักมาเลยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะสู้ๆ